มาพบกันแล้วครับพี่น้องในรายการตอกตัดทา ก็สูญหายกันไปนาน วันนี้กลับมาตามคำเรียกร้องครับพี่น้อง อยากจะฟังประวัติของตาเท่ง หรือไอ้เท่ง หรือลุงเท่ง หรือทวดเท่ง หรือว่าภาคกลางเขาเรียกว่าอ้ายเท่ง รูปไอ้เท่งเป็นยอดตลกยอดนิยมที่หนังตะลุงทุกคณะต้องมีไว้ประดับแผง ทั้งนี้ด้วยบุคลิกลักษณะพิเศษทั้งรูปร่างหน้าตา และตลกขบขันทุกคราที่ออกจอ นอกจากตาเท่งจะมีหน้าตามุถูชวนให้ตลกขบขันแล้ว มือยังหงิกหงิกงองอไม่สมประกอบ อันเนื่องด้วยเคยเป็นโรคครุฑราช จมูกก็โต ชาวบ้านเลยเรียกว่าไอ้หน้านกเงือก นุ่งผ้าตราหมากรุก เหน็บมีดไอ้ครก ไม่สวมเสื้อ พูดเสียงดัง มุทะลุ ไม่กลัวคน ชอบพูดแบบขวานผ่าซาก ไอ้เท่งนี่ก็มาจากชีวิตจริงของตาเท่งเลยครับ ความในประวัติว่ารูปไอ้เท่งนี่จำลองมาจากคนจริงๆ ที่มีชื่อว่าลุงเท่ง อยู่ที่บ้านคูขุด อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา อาชีพทำหวากหรือน้ำตาลเมา ทำน้ำตาลโหนด และรุนกุ้งฝอยให้เมียขาย จึงเลยมีบางประวัติที่เขาว่านายเท่งหรือลุงเท่งมีอาชีพทำการประมงด้วย รูปร่างลักษณะก็ผอมบางสูงโหย่ง ท่อนบนยาวกว่าท่อนล่าง ผิวดำ ปากกว้าง ตาขาว หัวถึก ผมก็ทั้งงอทั้งหยิก หน้าตาพิกล น่าหัวเราะ หน้าตาคล้ายนกหัง นิ้วมือเป็นครุฑราช มือข้างขวามีนิ้วเดียว นิ้วก็ทูโต มือซ้ายนิ้วชี้กับหัวแม่มือก็หงิกงอเป็นวงเข้าหากัน นิสัยเป็นคนตลกคะนองขบขัน มุทะลุไม่กลัวคน ชอบสนุกล้อเลียนเพื่อน ชอบเจ้านายที่มีนิสัยเยือกเย็น มีความฉลาดหลักแหลมในบางโอกาส แต่บางครั้งนายเท่งก็พูดพล่อยๆ ท่าดีทีเลวเสียมากกว่า ชอบขู่สำทับเพื่อน แต่นิสัยไม่สู้คน ใครด่าว่าก็ไม่โกรธ แต่ตัวเองชอบด่าว่าเขาง่าย เป็นคู่หูกับนายหนูนุ้ย ลักษณะการพูดนี่นายเท่งจะพูดช้าๆ แต่ไม่ขัดคำ พูดมีอารมณ์ขันสอดแทรก พูดแบบขวานผ่าซาก ไม่เกรงใจใคร จะว่าใครก็ไม่ยั้งคิด หนังจวนบ้านคูขุดได้นำรูปไอ้เท่งมาตัดเป็นตัวหนังตะลุงเป็นคณะแรก และตัวแรกของนายเท่งก็อยู่ในลักษณะนี้ครับ ในการแกะตัวหนังตะลุง ได้เอาหนังจากฝาตีนของตาเท่งตัวจริงๆ มาติดเข้ากับที่ในปากของรูปหนัง หนังตีนแกก็หนาอยู่เลยครับ เพราะแกเป็นโรคคุดทะราด นำออกประเดิมจอครั้งแรกในงานศพท่านเจ้าคุณผู้ใหญ่เมืองลำปำ จังหวัดพัทลุง โดยแข่งกับนายหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงของเมืองนั้น คือหนังโรจน์ หรือนายโรจน์ วงษ์รักษา ผู้ได้สมญานามว่าหนังโรจน์เทวา เพราะท่านเด่นในการขับบทเทวา ไม่ว่าจะแสดงเรื่องอะไร ก็มักจะหาเรื่องให้ออกเทวาทุกครั้ง พอๆ กับหนังเหมือนเทวดาเมืองตรัง หนังโรจน์นี้ก็ยังมีผู้ช่วยในการแสดงอีกสามคน เป็นทำนองต้นหยวกปลายหยวก คือหนังดำถือรูปไอ้บิลลา เป็นตัวตลกตัวหนึ่ง หนังช่วยเป็นผู้ขับบทโศกเศร้าคร่ำครวญ และหนังหนูถือรูปตลกไอ้ทองคำ หนังคณะนี้เลยได้สมญานามว่า หนูทองคำ ดำบิลลา โรจน์เทวา ช่วยสังเวช และมักจะเป็นโรงคู่แข่งกับหนังจวนบ้านคูขุด ที่ตลกตาเท่งนี้ และกล่าวกันว่าคนที่ชักรูปตัวตลกให้กับหนังจวนบ้านคูขุด ชื่อว่าหนังเซ้ง หนังจวนบ้านคูขุดนี้มีชีวิตอยู่ในสมัยในรัชกาลที่ 3 นับถึงปัจจุบันไม่น้อยกว่า 174 ปีครับ รูปไอ้เท่งจึงมีอายุยาวพอสมควร รูปไอ้เท่งของหนังจวนยุคแรกๆ ก็ไม่ได้ตลกสักเท่าใด สิ้นสมัยหนังจวนแล้วไอ้เท่งเป็นมรดกตกทอดมาจนถึงหนังที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ได้จำลองรูปไอ้เท่งเอาไปใช้ เช่น หนังอิ่มห้วยลึก หนังมามากสอน หนังเอียดปากพ้น คุณอเนก นาวิกมูล เคยสืบข้อมูลว่ารูปไอ้เท่งแบบเก่าของหนังจวนนั้นตกทอดมาถึงหนังมามากสอน ปู่ของหนังมาชื่อสอน เป็นครูของหนังจวน เมื่อ 100 กว่าปีที่แล้ว แค่ไอ้เท่งโผล่หน้าออกไปนอกจอก็ทำให้คนก็หัวเราะกันอย่างขบขัน นายหนังตะลุงที่ทำให้นายเท่งตลกและเป็นที่รู้จักของคนเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือหนังคล้าย เป็นคนตำบลจะโหนง อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ตลกรูปไอ้เท่งจนสมบุคลิก จนได้สมญานามว่าหนังคล้ายเท่ง และมีอีกหนึ่งคณะที่ตลกไอ้เท่งได้สมญานาม นั่นก็คือหนังอิ่ม หรือนายอิ่ม จิตรภักดี หรือว่าสมญานามว่าหนังอิ่มเท่ง เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง พุทธศักราช 2540 ภูมิลำเนาอยู่อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา ปัจจุบันนายเท่งยังเป็นดาราประดับแผงหนังตะลุงของนายหนังเกือบทุกคณะ รูปร่างหน้าตาแต่ละคณะอาจจะผิดเพี้ยนออกไปบ้างตามฝีมือของช่างแต่ละพื้นที่ แต่ก็ไม่ได้ทำให้จิตวิญญาณของไอ้เท่งลดด้อยลงแต่ประการใด และยังเป็นตัวหนังตะลุงในดวงใจของใครอีกหลายคน กราบขอบพระคุณข้อมูลจากตำนานชีวิตและจิตวิญญาณ อมตะนิรันดร์กาล ยอดดาราตลกหนังตะลุง กลิ่นคงเหมือนเพชร ไว้ ณ ที่นี้ด้วยครับ